พลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงนี้นะคะ แม่หมอจับได้ไพ่ อวิชาอาคม ช่วงนี้คุณมีพลังงานสิ่งลี้ลับ พลังงานที่เป็นจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่ค่อนข้างจะอาฆาตพยาบาทคุณมากๆในช่วงเวลานี้ นี่คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเท่านั้นนะ วันอื่นไม่เกี่ยวนะคะ คุณเลื่อนผ่านไปได้เลยนะ และเป็นสิ่งที่แม่หมอต้องทำวันเดียวด้วยในวันนี้ วันพฤหัสมีพลังงานจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ต้องการให้หมอมาสื่อสารแล้วว่า หากว่าช่วงนี้เรารู้สึกกระวนกระวาย นอนไม่หลับ มีเรื่องแปลกๆเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็มักจะ เครียดโดยเฉพาะเรื่องของความรัก มันไม่น่าเครียดมันก็เครียด มีเรื่องซวยๆเข้ามาให้คุณได้แก้ไขตลอดเวลา มันไม่แปลกค่ะ เพราะวันพฤหัสบดีในบางคนนะคะ เฉพาะบางคน ช่วงนี้ คุณอาจจะได้รับอิทธิพล ความอาฆาตพยาบาท จากเจ้ากรรมนายเวร มาในรูปแบบของการเล่นคุณไสยมนต์ดำอวิชชา เดี๋ยวแม่หมอ จะบอกทุกอย่างในคลิปนี้หมดเลยนะ แก้ยังไงทำยังไงให้หลุดพ้นนะคะ แล้วก็แก้ได้ด้วยตัวเราเองเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่แม่หมอต้องทำให้ครูบาอาจารย์ โอเคอะเราเข้าเรื่องกันเลย ไพ่ใบแรก แม่หมอจับได้พิโรธทศพักษ์ แม่หมอใช้ ไพ่สำรับของท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ของแม่หมอเอง จะใช้สื่อสารในกรณีที่เราโดนคุณไสยมนต์ดำล้างอาถรรพ์นะคะ ต้องให้ท่านเข้ามาช่วยในการเปิดไพ่ และใบที่สอง พระนางจารวียักษ์ศรีนะคะ ใบที่สามยักษ์กาบุรุษ แล้วก็ใบที่สามแก้ยังไง เขาบอกว่าให้สักการะ มหาพรหมก็คือไปไหว้พระพรหมและจะทำให้เราหลุดพ้นจากคุณไสยมนต์ดำ เดี๋ยวฟังได้เลย ไพ่ใบแรกเนี่ยแม่หมอขยายความมาให้แล้วนะ แปลกมากเลยเธอแล้ววันนี้แม่หมอต้องทำเรื่องนี้ให้ได้ มันมัน มันเป็นมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนที่เกิดวันพฤหัสช่วงนี้แต่มันสามารถ ข้ามผ่านพ้นไปได้ ไม่ยากค่ะไม่ยากไม่ยากไพ่บอกว่าการที่เราเปิดได้ไพ่พิโรธทศพักษ์แล้วก็นางจามเทวีเนี่ยคือเทวีเทวียักษินีเนี่ยแล้วก็กา บุรุษเนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังกังวลเรื่องมนต์ดำมีความหมายว่า เออพิโรธทศพักษ์เนี่ยแสดงถึงสภาวะอารมณ์ที่รุนแรงมาก เขาส่งคุณใส่มนต์ดำ มาด้วย จากที่เขาเกิดสภาวะ ความอาฆาตพยาบาทต่อคุณ เขาต้องการเห็นชื่อของคุณพินาศนะคะ เขาเลยต้องทำวิธีการอะไรสกปรกแบบนี้ ซึ่งอาจจะมาจากคนที่เขาไม่ชอบคุณ คนที่อิจฉาคุณ คนที่เขาเคยมีประเด็นกับคุณ ในอดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้เขายังมีจิตใจที่ริษยา จิตใจที่อาฆาตพยาบาทอยู่ ก็เลยต้องส่งพลังงานเหล่านี้มาด้วยความโกรธแค้นนะ หมายถึงสภาวะอารมณ์ที่รุนแรง การถูกคุกคาม หรือพลังงานลบที่ถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วง เป็นไพ่ที่ให้เตือนระวังเรื่องของความโกรธ ยิ่งจะ สมมุติว่าถ้าลูกดวงโกรธมากๆในช่วงเวลานี้ ระงับอารมณ์ได้ ระงับอารมณ์ก่อนเลย เอาโหสิกรรมให้เร็วที่สุด เพราะยิ่งคุณคุณโกรธมากเท่าไหร่นะ มันจะยิ่งเปิดดวงให้พวกพลังงาน คุณใส่มนต์ดำ สิ่งลี้ลับ ผีเล่ร่อนที่เขาส่งมาน่ะ จะเข้ามาถึงตัวคุณได้ง่าย แต่ถ้าคุณไม่รับความโกรธแค้น คุณปล่อยวาง คุณอโหสิกรรมได้เร็วมากเท่าไหร่ จะทำให้พลังงานเหล่านั้นเข้าถึงคุณไม่ได้นะคะ และไพ่ใบถัดมาพระนางจามเทวีเป็นไพ่แห่งชัยชนะของผู้มีบุญบารมี พระนางจามเทวีเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ที่มีพุทธคุณสูงส่ง และมีอำนาจในการสงบสิ่งชั่วร้าย แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีญาณเก่าของเก่าคุณเยอะ ในอดีตชาติคุณชอบทำบุญสุนทาน ดูแลทุกดูแลทุกชีวิตนะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญค่ะ แล้วผลบุญเก่าจากการช่วยเหลือคนจากการมีลูกศิษย์ลูกหาในอดีตชาติที่ผ่านมา มันส่งให้ปัจจุบันชาติของคุณ ได้มีบุญเก่าคอยช่วยเหลือคุณอยู่ มันเลยยังไม่ร้ายแรงมากนัก เพราะยังมีบุญเก่ายังช่วยคุณอยู่ ยังหนุนหลังคุณอยู่นะคะ แล้วก็มีบริวารรอบนอกที่เป็นดวงวิญญาณ เนี่ยอาจจะเป็นบริวารที่เขาเคยอยู่ร่วมกันกับคุณในอดีตชาติ เขาตามมาคุ้มครองมาดูแลคุณอยู่นะ แต่ว่าเขาช่วยได้ระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ได้ทั้งหมด อ่า แต่ก็ยังถือว่าดีอยู่ และไพ่กาบุรุษนะคะ หมายถึงข่าวสารลางบอกเหตุหรือสิ่งลี้ลับ คอยติดตาม คอยเตือนภัย เหมือนประมาณว่ายักษ์ตัวเนี้ยเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นเหมือนคุณใส่มนต์ดำอ่ะ อวิชชาผีอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มาก่อกวนพระที่เขากำลังบิณฑบาตอยู่ หมายความว่าวิญญาณพวกนี้มันมาก่อกวนคุณนะ ทำให้คุณเจอเรื่องแปลกๆ เจอเรื่องแปลกประหลาดนะคะ และไพ่บอกว่าให้คุณใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว เพราะคนวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งปัญญา หากคุณยิ่งกังวลหรือโกรธเนี่ย พลังงานลบจะยิ่งทำงานได้ดีมากขึ้นเท่านั้น ให้กลับมามีสติปัญญาอโหสิกรรมให้เร็วที่สุด ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะ ยิ่งเราโกรธ เราจะยิ่งรับพลังงานลบๆ อันนี้เข้ามาแล้วทำให้คนที่มันทำคุณใส่มนต์ดำมันจะหัวเราะขำเราได้ว่ามันทำสำเร็จ เออ อย่าให้มันได้สำเร็จค่ะ พึ่งบารมีพระแม่จามเทวีแนะนำให้ไปสักการะหากว่าเราสะดวกเนี่ย เราสามารถมันมีวัดหนึ่งก็คือวัดจามเทวีหรือว่าเรา search ดูก็ได้นะว่าที่ไหนมีวัดจามเทวีนะคะก็คือพระแม่ จามเทวีเนาะ search ดูได้เลยท่านเป็นเสียงศิษย์ครูบาอาจารย์คอยคุ้มครองเราอยู่นะ ในช่วงนี้เลยเพื่อขอให้พึ่งบารมีให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ศัตรูที่มองไม่เห็น แล้วก็ทำบุญด้วยการเพิ่มแสงสว่างทำบุญหลอดไฟเทียนหรือเติมน้ำมันตะเกียงนะ หรือเราต้องสวดมนต์บทพระปริตนะคะจะเป็นการล้างอาถรรพ์ป้องกันผู้ผีปีศาจนะเป็นบทสวดพวกแบบป้องกันนะให้สิ่งไม่ดีที่มองไม่เห็นแล้วก็แก้คุณไสยโดยตรงนะบทนี้สำคัญมากต้องสวดได้วันละสามจบเก้าจบตื่นมาสวดก่อนนอนสวดช่วงก่อนนอนต้องสวดด้วยนะเออเป็นการป้องกันไม่ให้มันเข้ามาทางด้านความฝันหรือทางลมเพลลมพัดแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรพลังงานที่ส่งมาโดยใช้คำอธิษฐานว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราให้สิ่งที่ไม่ดีที่เขาส่งมาเนี่ยสะท้อนกลับไปยังผู้ที่ส่งด้วยนะคะ ขอให้สลายเป็นการอโหสิกรรมต่อกันนะ ทีเนี้ย การที่เรากรวดน้ำนะถ้าจะให้ดีอ่ะลอง ให้ทำบุญตักบาตรติดต่อสามวันทุกครั้งที่รู้สึกไม่ดีแล้วต้องกรวดน้ำอโหสิกรรมให้ได้ให้เน้นการอธิษฐานจิตขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรนะคะพลังงานที่ส่งมาเพื่อให้กรรมนั้นสิ้นสุดลงและไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ตอนที่เรากรวดน้ำลงดินนะขออำนาจบารมีพระนางจารกับพระพรหม ขอให้ทั้งสองพระองค์ช่วยนำทางให้สิ่งไม่ดีเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของข้าพเจ้าแบบถาวร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน อำนาจแห่งพระแม่ธรณีนะคะช่วยเป็นสักขีพยานขจัดปัดเป่าเอาสิ่งไม่ดีเหล่านี้ออกไปจากร่างกายของข้าพเจ้าและขอให้พระพรหมพระแม่ธรณี พระนางจารตามมาคุ้มครองชีวิตของข้าพเจ้าอย่าให้คุณไสยมนต์ดำเข้าถึงตัวข้าพเจ้าได้ให้ท่านให้ท่านคอยติดตามชีวิตของข้าพเจ้าขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าอยู่ในความดูแลของของพวกท่านแค่นี้เลยค่ะแล้วก็สาธุนะคะเป็นอันว่าเสร็จพิธีกรรมแค่นี้เราก็จะหมดทุกข์หมดโศก หมดอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำขอให้ทุกคนนะคะผ่านพ้นช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะทุกอย่างมีทางมีทางแก้เสมอแต่ถ้าเราอยากให้ดีทั้งกรวดน้ำเอาน้ำมนต์มาอาบติดต่อสามวันอาบตอนเช้าหนึ่งรอบก่อนนอนหนึ่งรอบนะคะติดต่อกันสามวันนะทุกครั้งที่รู้สึกไม่ดีอาบน้ำมนต์ทำบุญตักบาตรสามรอบกรวดน้ำลงดินสามรอบต่อกันแค่นี้ก็จะทำให้เรื่องร้ายๆกลับมาเลือกมาเป็นเรื่องดีได้ค่ะเพราะฉะนั้นแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงเวลานี้ด้วยนะแล้วรู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถรับประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือใครต้องการดูดวงเจาะลึกก็ติดต่อทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ